สวัสดีค่ะ โฟกัสญาณินค่ะ ศิลปินจากค่าย MLGMUSIC ค่ะ
บอกเลยว่าอาจจะยังอาจอาจจะยังอาจจะยังไม่อยู่ เสียงหัวใจเต้น I love you ไม่รู้ว่าจะหยุดยังไง
ชื่อเล่นชื่อโฟกัสค่ะ ชื่อจริงชื่อยานินซินีค่ะ แต่ว่าชื่อ ไอ จี หนูก็คือตั้งมาตั้งแต่แรกแล้วว่าโฟกัสญาณินค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชื่อนี้มันเรียกติดปากว่าทุกคนติดปากกันอยู่แล้วว่าแบบเออโฟกัสญาณินก็เลยเอามาเป็นชื่อ stage name ค่ะ ทุกวันค่ะรู้สึกว่าแบบถ้าวันไหนไม่มีมัทฉะวันนั้นจะอ่อม วันนั้นจะไม่มีแรงแบบต้องเติมวันละแก้ว เรียนเต้นตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบจนเริ่มจริงๆก็แบบ สามสี่ ขวบแบบเริ่มเต้นเองแล้วเลยค่ะ เริ่มเรียนเต้นจริงจังตอนประมาณ เจ็ดแปด ขวบค่ะ แบบเรียน cover เรียนฮิปฮอปอะไรอย่างงี้ค่ะ คือหนูเป็นคน extrovert แล้วก็พูดเก่งมากแบบว่าหนูไม่ชอบอยู่นิ่งๆแล้วหนูเป็นคนพูดเยอะพูดมากมากๆเลย ไม่ได้เป็นคนชอบแมวจริงๆ เป็นคนแพ้ขนสัตว์ทุกชนิดเลย แต่ว่าแบบเขาชอบแซวกันว่าหนูเหมือนแมว ก็เลยชอบใช้อีโมจิแมวดำค่ะ ถ้าเป้าหมายสูงสุดตอนนี้แบบว่าอยากเหยียบ Impact Arena สักครั้งหนึ่งค่ะแบบว่าเป็นรู้สึกเป็นเวทีที่ใหญ่มาก แล้วก็แบบเราได้เห็นศิลปินที่เราชอบอยู่บนเวทีนั้นแบบเยอะมาก เราอยากขึ้นเวทีนั้นบ้างค่ะ นอนค่ะ หนูได้ภารกิจคือนั่งสมาธิวันละครึ่งชั่วโมงทุกวัน แล้วก็แบบกลายเป็นเหมือน mission ที่เราลองทำดูทุกๆวันอะไรอย่างงี้ค่ะหนูอยากลองเรียนเกาหลีค่ะ เพราะจริงๆชอบ เคป๊อปอยู่แล้ว แล้วก็แบบจริงๆกำลังหัดเรียนเองอยู่แต่ว่ายังไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ <laughs> คือหนูพูดมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า คือหนูเป็นคนพูดมากมากๆ แล้วก็แบบเราอยู่กับเพื่อนชอบแบบพูดแบบพูดได้ตลอดเวลาค่ะแบบพูดไปเรื่อยจริงๆ เคยแบบตั้งใจคุยกับเพื่อนว่าเออนั่งกันสัก สิบห้า นาทีละกันที่คาเฟ่แบบว่าเออพักสักหน่อยแบบว่าเดินกันมาเลิกเรียนอะไรอย่างงี้ สรุปวันนั้นได้กลับบ้านเกือบสามทุ่มค่ะ คุยตั้งแต่ห้าโมง อืมจริงๆเหมือนมันติดตัวมาตั้งแต่เด็กเลย ไม่รู้ว่าแบบเริ่มชอบตั้งแต่ตอนไหนแต่ว่าจุดประกายที่อยากทำให้เป็นไอดอลเป็นศิลปินเลยก็คือ บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท ค่ะ ยุคสมัยที่คุกกี้เสียงทาย mass ก็คือหนูอยู่ประมาณป หนึ่ง เราร้องเราเต้นตามเขาแล้วนับรุ่นรอได้ว่าแบบเอออายุเท่าไหร่ถึงจะออดิชั่นได้อะไรอย่างงี้ค่ะ เพลงอาจจะยังนะ MaybeNotYet ค่ะ เป็นซิงเกิลแรกด้วยค่ะ ก็ด้วยความที่เป็นซิงเกิลแรกด้วยค่ะ ก็เลยอยากได้เพลงที่ใส่ความเป็นเราไปให้มากที่สุดเลยค่ะ หลายๆคนก็จะเห็นภาพจำว่าหนูเด็กยิ้มเก่ง เด็กสดใสแบบชวนคุยเก่งอะไรอย่างนี้ เพลงนี้ก็เลยมีความกลิ่นอายน่ารักน่ารักอาจจะมีความ วาย ทู เค หน่อยๆ แบบว่าด้วยความที่พี่กอโปสการ์ดเป็นคนแต่งด้วย แล้วก็แบบนึกถึงยุคกามิกาเซ่ใช่ไหมคะ แล้วก็นึกถึงพี่ๆโฟร์มดอะไรอย่างนี้ แล้วอยากได้ความเป็น puppy love เข้าไปเพราะว่าเด็กมัธยมใสๆอะไรอย่างนี้ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับอาจจะยังนะ MaybeNotYet ค่ะ ฟังได้ทุก streaming platform แล้วค่ะ รวมถึง Music Video ดูได้ที่ YouTube ช่อง MoonlightGlow นะคะ แล้วก็มี Hashtag อาจจะยังนะ Challenge กับท่าเต้นน่ารักน่ารักให้ทุกคนไปร่วมเล่น Challenge กันได้ด้วยค่ะ แล้วก็ผลงานอื่นๆในอนาคตก็สามารถติดตามกันได้ที่โซเชียลมีเดียของโฟกัสส่วนตัวก็ at focus underscore yanin focus underscore yanin ค่ะ แล้วก็ของค่ายนะคะ at moonlightglow official ค่ะ ก็จะมีผลงานอื่นๆอะไรในอนาคตก็รอติดตามกันได้นะคะ บอกเลยว่าอาจจะยังนะอาจอาจจะยัง อาจจะยังไม่อยู่ เสียงหัวใจเต้น I love you ไม่รู้ว่าจะหยุดยังไง
รู้แล้วเลิกจีบสักที